สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำนะครับ ค่ำวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง ฝนตกตั้งแต่ตี 5 ตอนเช้านะครับ มาหยุดตอนบ่ายนะครับ ช่วงค่ำเบิ่งเมฆพี่น้องนะครับ เบิ่งในกล้องจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าเบิ่งอยู่นี่ครับเป็นสีดำมืดครึ้มนะพี่น้องเด้อนะครับ ลงเม็ดปล่อยๆ แล้วนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศยามเย็น ยามค่ำบ้านเราพี่น้องนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนกับฝนตกบ่อย ตกดูแน่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศอยู่หน้าบ้านเบิ่งท้องฟ้านะครับผม ค่ำนี้นะครับผม บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ สูตรร้อยมาลัยปู่ 578 นะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างของคนด่านขุนทดนะครับ เอฟซีเพิ่นถามมานะครับผม เดินดีมาหลายงวดพี่น้องนะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาสลับนะครับผม หลักสิบมาอยู่หลักหน่วยนะครับ บ่เข้าพี่น้องนะครับ แล้วก็สูตรร้อยมาลัยปู่ 578 นะครับ สูตรร้อยมาลัยจะเด่น 4 กับ 2 งวดที่ผ่านมา 2 มา 21 อยู่ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีเพิ่นอยากให้บ่าวเฒ่าลงให้นะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ บรรยากาศตอนค่ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเมนูตอนเย็นพี่น้องนะครับ เจยังทันได้มานะครับ แต่ว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้านะครับ บรรยากาศนี่นะครับ ยามค่ำบ้านเรานะครับ เจอกันยามเย็นเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ ฝนลงเม็ดแล้วครับ <laughs> แต่ว่าตกไม่แรงเท่าไหร่นะพี่น้อง มื้อเช้านี้เดินทางก็ตกทั้งวันพี่น้องนะครับ ฝนตกทั้งวัน เบิ่งเมฆพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่ายืนเบิ่งอยู่นี่จะเป็นสีดำมืดครึ้มนี่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งในกล้องเป็นสีฟ้านะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันนะครับ เย็นนี้ได้เมนูอะไรนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าแวะตลาดท่านผู้ชมนะครับ ได้ปลานิลนะครับ ว่าจะให้เจเพิ่นต้มนะครับ ต้มปลานิล <laughs> ต้มแบบบ้านเฮาพี่น้อง ต้มใบมะขามอ่อน ใส่ผักกระแยงแหน่นะครับ แล้วก็ได้บักหุ่งเฮิมมาตำนะครับ ใส่ปลาร้าโหน่ง ใส่ปลาแดกบ้านเฮา เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม ปู่เสรีนะครับ สองตัวมาตัว งวดที่แล้ว <laughs> นี่แหละครับ เพิ่นก็อยู่นี่แหละนะครับ งวดนี้ว่าจะให้เพิ่นขอปู่สามตัวมานำ ปู่เพิ่นจะว่าจังไดบ่ สามตัว
เพิ่นก็อาจสิสงสารอยู่ดอก
เพิ่นอาจจะสงสารให้อยู่บ่
เพราะมันโดนแล้ว
โดนแล้วเนาะ
ที่บ่ได้ขึ้นได้ฮ้อนขึ้น
21 นี่เพิ่นเคยให้มาอยู่เด้ งวดก่อนพุ้นเด้
เออ มันออกสองงวดขึ้นหลัง
เออ
มันบ่าออก
เพิ่นให้ 21 แล้วมาให้ 11 แม่นบ่ เออ แล้วงวดเมื่อกี้ให้
14
14 ออก 21 ย้อนหลังพี่น้องนะครับ ท้องฟ้าตกบ่คิดว่าตกบ่บ้านเฮามื้อนี้ ฮะ ตกบ่
ก็ประมาณ 70% นี่แหละ
70% เตะเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง นะครับ ดูท้องฟ้าบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เจ๊ลอตเตอรี่ยังไม่มานะครับผม อยู่แต่ตะวินนี่แหละครับผม สวัสดียามเย็นตะวิน
สวัสดี
วันนี้ฝนบ้านเราหยุดกี่โมง
วันนี้เหรอ
ตกถึงกี่โมง
ประมาณบ่าย 2 โมง
บ่าวเฒ่าออกไปเมื่อเช้านี่ก็ยังตกอยู่ดิพี่น้อง
ตก
แต่มันตกไม่แรงใช่ไหมตะวิน
ไม่แรง ริน บ่าย 2 โมงกว่าๆ
ตกลินๆตกไปปล่อยถึงบ่าย 2พี่น้อง
ครับบ่าย 2 โมงกว่า
แต่ว่าบ่าวเฒ่าออกไปข้างนอกก็ถือว่าตกบางที่ก็ตกแห้งบางที่ก็ตกไปปล่อย นะครับวันนี้เอาเจ๊ยังไม่มา
ยัง
นี่ครับ
เจ๊ไปขายแล้วเอ้ยเจ๊ไปธุระยังไม่มา
เจ๊ไปธุระวันนี้ยังไม่มาไปตอนกี่โมงวันนี้ได้ปลานิลพี่น้อง
วันนี้เจ๊ลอตเตอรี่ไปส่งเกือบ
ซื้
3 โมง
อปลานิลนะครับปลานิลมา2 โลซื้อมา4 โลพี่น้อง ให้พี่สาวไป2 โลนี่ครับผม ให้พี่สาวอยู่บ้านตรงข้ามนะครับซื้อมาฝากเพื่อนน้ำ2 โล นะครับก็ซื้อมานี่2 โลนะครับ เบิ่งพี่น้องผักไผ่บ้านเฮา กินกับส้มตำ ผักไผ่หน่อยๆผักไผ่อ่อนๆแต่ว่าเจท่านมากก็ซื้อ ตลาดมื้อนี่ตลาดคลองถมได้เครื่องต้มยำมาได้เครื่องต้ม แล้วก็มะละกอพี่น้องอันนี้เป็นบักฮุ่งเฮิม บ้านเฮาก็มีเห็ดถุงละ10 บาท นะถุงละ10 บาท นี่ครับท่านผู้ชมถุงละ10 บาท <coughs> บ่าวเฒ่าจะลงพี่น้อง สูตรร้อยมาลัยนะครับ FC เพิ่นถามมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาจะเด่นถ้าสูตรปู่จะให้เด่นนี่ครับ3ตัวนี้เด่นนะครับมานำกันได้หรือ มาตัวไหนตัวหนึ่งพี่น้องนี่ครับสูตรร้อยมาลัยจะลงที่4นะครับ ถ้าตามปู่จะให้เด่น2กับเด่น4นี่แหละครับผมสูตรร้อยมาลัย นะครับFC เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับงวดวันที่1 สิงหาคม 2567นะครับหลักกะคนด่านขุนทดนะครับงวดที่ผ่านมา2ไปอยู่หลัก10ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เดินดีมาหลายงวดนะครับงวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกัน นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเมนูนะครับผม งามตะผักนี่เลยพี่น้อง ผักไผ่ เขาเรียกว่าผักไผ่ท่านผู้ชมกำละ10 บาทไม่กินกับส้มตำ นะครับผม เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปู่578สูตรร้อยมาลัย นะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1 สิงหาคม 2567นะครับ บ่าวเฒ่าได้สูตรน้ำปูมาแล้วนะครับผม ลงให้ FC เลยนะครับปู่จะเน้นนะครับวิธีกันง่ายๆได้พี่น้องเด้อเลขท้าย3ตัวและก็รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับแล้วก็บวกกันลงมานะครับเจ๊มาแล้วพี่น้อง <laughs> ยินแต่เสียงรถเจ๊มาแล้ว นะครับก็จะเด่นนี่ครับงวดนี้จะเด่น นะครับ จะได้ 28 เด่นที่ 0 นะครับ ถ้าสูตรปู่ ปู่จะให้เน้นที่ 0 ถ้าจับปู่ก็จะให้จับนะครับ 02 80 หรือ 82 นะครับ หรือจะจับเสียงเป็นสิ่งก็ได้พี่น้องนะครับ สูตรร้อยมาลัยปู่ 578 แคปหน้าจอพี่น้อง บ่าวเฒ่าลงให้แล้วนะครับ แล้วก็คนด่านขุนทดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลัก 10 หลักหน่วยหลุดอยู่ครับผมนะครับ 2 ให้หลักหน่วยไปหลัก 10 นะครับ เดินดีมาหลายงวดนะครับ งวดเข้างวดหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดนี้นะครับเพิ่นส่งมาให้แล้ว 10 ล่าง 1 2 3 หน่วยล่าง 578 นะครับท่านผู้ชม หลัก 10 นี่เพิ่นจะเด่นที่ 2 นะครับ เพิ่นจะเด่น 2 กับ 8 พี่น้องนะครับ ให้ติด 2 กับติด 8 นะครับ เพิ่นจับคู่มาให้ บ่าวเฒ่าก็ได้จับคู่นะครับ ตามนี้ครับผม 15 17 18 25 27 28 35 37 38 นะครับ เพราะว่าเพิ่นให้หลัก 10 หลักหน่วยแล้วตรงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แคปหน้าจอ เพิ่นจะเด่นที่หลัก 2 25 27 28 แล้วก็หลัก 8 กับ 18 38 นี่ครับ หลัก 8 คือ 18 28 38 หลัก 2 กับ 25 27 28 นะครับ ก็ตรงกันกับชุดนี้ ถ้า 28 พี่น้อง สูตรร้อยมาลัยปู่ 578 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม เจมาแล้ว
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว เอาเจ นี่ท่านผู้ชม รถคู่ใจเพิ่งมา เอาสวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็น
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง เอาฝนตกดิเจ
นึ่งข้าวแป๊บเดียว
เอาเมื่อกี้เห็นเจบอกบ่าวเฒ่าหุงข้าวได้ว่าสั่น ก็เลยบอกเจว่า ตาวินมาข้าวแล้ว แช่ข้าวเหนียวแล้ว
บ่
ได้ปลาได้มามื้อนี้ต้มปลา
อ๋อ โอเคค่ะ ผักกะแยงเขาก็มี
แม่น ต้มปลาใส่ผักกะแยงแล้วก็
แป๊บเดียว
ส้มตำใส่ปลาร้าโหน่งเหมือนเดิม
ตัวโหน่งๆ
ผมได้บักหุ่งเฮิมมาไหมเจ
เอ้า
มะละกอพี่น้องซุมื้อ บ่ คันบ่อยากสับเองก็ซื้ออยู่ตลาด
ใส่ล่ะ สับมาบ่บ่าวเฒ่า
แต่มาเลยเจ
เออ โอเค
นี่ครับ ผักอะไรมา
ต้มข้าวเดียว
เจ นี่ปลา 2 โลจะต้มหมดอยู่บ่ หรือ
บ่แล้ว อย่าต้มหลาย เขากินบ่
เอาออกจากถุงให้เอฟซีมันเบิ่งในเจน ปลา ท่านผู้ชม
ปลา บ่าวเฒ่าทำไมซื้อมาเยอะแยะเลย ต้มจักหน่อย อันนี้ปลาบ้านตัวนี้
ปลาบ้านแม่น ปลาบ่อบ้านท่านผู้ชม บ้านเรา
เอาเจ๊กับฝากเขาเจ้าซื้ออยู่นี่
แม่น นี่ เห็นเขาเจ้ามาส่งกันเลยว่า เอ้า พี่วิน ไอ้ ลืม ผมก็ลืมบอกเจว่า
เออ
บ่ต้องซื้อหยังมาเด้อ เพราะว่าแวะตลาดแล้ว
เพราะว่าเจ๊ฝากสุดารัตน์
นี่ เจเอาบักหุ่งออกให้เอฟซีเบิ่งก่อนนะ
บักหุ่งเฮิมตัว ป๊าด ที่เฮ็ดแบบบ้านๆ ดีใช่ปะ
นี่ จะมาใส่ให้เจแล้วตำ
เดี๋ยวตำให้กินแป๊บเดียว แซ่บ
ๆ นะครับ นี่ บักหุ่งเฮิม
เดี๋ยวได้โสดได้เบา
จะมาอาจจะบ่เห็นเมนูเด้พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าอาจจะถ่ายตอนกินให้เบิ่งอยู่ เจก็จะถ่าย
แป๊บเดียว ทั้งนึ่งทั้งต้มพร้อมกัน
อะไรเจ
เจ๊เฮ็ดแป๊บเดียว
ทั้งหนึ่ง เอาหน้าเจ๊ หน้าคือสีแหล่ๆ อยู่มัน
แหล่ซุมื้อ
เอา คือว่า
โอ้ย บ่าวเฒ่าแหล่
เอาตอนบ่ายผมเห็นไอ้ขบวนเขาเจ้าแห่หยังก่อน
อันแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะอีกตำบลหนึ่ง
แห่เทียน บ่ อยู่ไอ้ อยู่นี่บ่
ค่ะ อันเจ๊ก็ไปเชียร์หลานสาว เพิ่นเป็น
ซุมื้อนี้นางเทียน บ้านเฮาไอ้นี่ก็ซื้อเอาดิพี่น้อง ข่าตะไคร้
โอ้ย บ่เฮ็ดแต่เจ๊ก็เต็มเฮียนอยู่ค่ะ บ่ตัดจักเทื่อ
กำละ 10 บาทก็
10 บาทเด้อบ่าวเฒ่า
นี่พุ่นนะ บ้านเฮาพี่น้อง
แต่มันคือในกรุงเทพฯเนาะ
อยู่บ้านเจ๊ก็เต็มอยู่ หังบ่
เต็ม ปลูก บ่มีคนหา เจ๊มีบ่ แต่ว่าลางเทื่อก็
ปลูกอยู่หังบ่ก้นจักเทื่อ
ตำข้าวเดียวบ่ค่ะ
เออ เอา
นี่ค่ะ
นะครับ ให้เจ๊เพิ่นเข้าครัวท่านผู้ชม
หนึ่งข้าวก็
แคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ สูตรร้อยมาลัยนะครับ สูตรร้อยมาลัยปู่ 578 นี่ครับ เอาเลขท้าย 3 ตัว รางวัลที่ 1 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 พี่น้อง 336 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ เอามาใส่กันแล้วก็บวกลงมาได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่คือสูตรร้อยมาลัยปู่ 578 ก็จะได้ตัวเด่นขึ้นนี่นะครับ หรือผู้ใดจะใน 3 ตัวนี่แหละ แต่ว่าปู่จะจับเด่นที่ 0 งวดนี้คือเด่น 0 นะครับ หรือ 2 หรือ 8 นะครับ อยู่ใน 3 ตัว ผู้ใดมักจับ 3 ตัวจับเสียงสิ 520 081 180 ก็ได้นะครับ อันนี้คนด่านขุนทดหลัก 10 หลักหน่วยล่างนะครับผม นะครับ หลัก 10 ล่าง 1 2 3 หลักหน่วย 5 7 8 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ จับคู่ก็จะได้ 9 คู่ตรงๆ 15 17 18 25 27 28 35 37 38 เน้นที่หลัก 2 25 27 28 กับ 8 ครับ 18 28 38 นะครับ หาหยิบจับ หาสั่งจองสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจังจะถ่ายให้เบิ่งเมนูนะครับผม อู้ย ท้องฟ้าไหมเจ๊ ท่านผู้ชม
แล้ว
แต่ว่าเจ๊ละมาแล้วก็เฮ็ดแป๊บเดียว
เฮ็ดแป๊บเดียว มันมีลูกน้อย
เอามันคือมาในลุคใส่กระโปรงเจ๊ไปทางไหนมา
เกงกระโปรง
เอาเป็นกางเกง
เป็นกางเกงค่ะ
เออ แต่ว่าเอกลักษณ์เพิ่นก็คือกิบเด้อ
อันเจ๊ไปเที่ยวหลาน
เจ๊ไปเชียร์หลาน
ใส่รองเท้าผ้าใบก็
เอาหลาน เอ้ย เขาให้แต่งเป็นหยังเกาะ
นางเทียน
เอาเป็นนางเทียน
ค่ะ
แห่เทียนเข้าพรรษาพี่น้อง ค่ะ หลานเพิ่นไป
เป็นกำลังใจเพิ่น
เพิ่นไปเป็นกำลังใจให้หลานสาว
ไปคราวเดียวไปถ่ายรูปแอคติ้งมา
ลูกของน้องสาวไอ้เจ้เพิ่นอีกคนนึงพี่น้อง
ที่จบอันคู่วันหนึ่ง
เออ ที่จบคู่ที่เพิ่นไปรับที่จบคู่ เอาท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวจังเบิ่งเมนูเจ้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วพุ่นนะครับ
คราวเดียว
เอาครับ สวัสดีครับ